การปรับว่าวจุฬานะครับ ถ้าจะบอกว่าช่างว่าวเขาปรับยังไม่จบ ต้องบอกว่าว่าวจุฬาเนี่ยมันเป็นว่าวที่เราต้องปรับตามหน้างานนะครับ เราต้องปรับว่าวตามหน้างาน เราต้องปรับว่าวตามความแรงของลมนะครับ ซึ่งลมในการปรับว่าวเนี่ยเราไม่รู้หรอกครับว่าอาจารย์ว่าวนะตอนที่เขาปรับให้เราเขาลองให้เรานะครับ ลมมันแรงขนาดไหนนะครับ บางทีเนี่ยลมแทบไม่มีเลยด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าเขาต้องวิ่งเพื่อที่จะเทสว่าวนะครับ ดูว่ามันขึ้นไหมนะครับ บางทีปล่อยเชือกแค่100 เมตรวิ่งขึ้นนะ ไม่เอียงซ้ายไม่เอียงขวาเขาก็บอกว่าว่าวขึ้นแล้วนะครับ เมื่อเรามาเล่นลมจริงๆนะครับ บางทีเนี่ยลมมันแรงกว่าที่ช่างว่าวเขาปรับให้เรานะครับ ลองนึกภาพตามแล้วกัน สมมุติว่าช่างว่าวนะครับ ปรับว่าวลองว่าวในความเร็วของลมอยู่ที่ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ว่าเมื่อเรามาเล่นจริงเนี่ยบางทีมันเป็น 20 นะครับ มันเป็น 20 มันเป็น 30 บวกอย่างนี้นะครับ อาการของว่าวเนี่ยมันจะชัดมากนะครับ เอียงซ้าย เอียงขวานะครับ หมุนควงไหมเมื่อเจอลมแรงนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องปรับตามหน้างานนะครับ เพราะว่าช่างว่าวเนี่ยเขาปรับได้แค่ระดับหนึ่งนะครับ ย้ำอีกครั้งนะว่าเขาไม่ได้ปรับจนมันจบ คือเขาจะปรับได้ระดับหนึ่งตามความแรงของลมนะครับ ที่เขาเทสในช่วงนั้นๆนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ไม่มีช่างว่าวคนไหนบอกเราเลยนะ คือเรื่องของเป้าหมายในการปรับว่าวในตัวนั้นๆนะครับ ให้ลองสังเกตดูดีๆก็ได้นะครับ ถ้าช่างว่าวคนไหนนะครับที่เน้นจะโชว์เรื่องของเสียงสนูนะครับ ว่าวของเขาเนี่ยการปรับนะครับมันจะยกเชือกไม่ชัน ลองสังเกตดูดีๆนะ ใครที่ขายพวกหัวอะคริลิกหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ เชือกว่าวเนี่ยมันจะยกไม่ชันนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นทางฝั่งอีสานตอนบนนะครับ ที่เขาเล่นว่าวค้างคืนนะครับ เชือกเนี่ยมันจะยกชันนะครับ บางครั้งเราซื้อว่าวมานะครับ เราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าจุดที่เราเล่นเนี่ยเราจะเล่นแบบไหนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ในพื้นที่บ้านเรานะครับ นิยมเล่นเป็นว่าวค้างคืนนะครับ แต่ว่าเราเอาว่าวที่ยกเชือกไม่ชันมาเล่นนะมีปัญหาแน่นอนนะครับ ชาวบ้านชาวเมืองเขาอยู่คืนกันหมด ของเรามันจะตกนะครับ เพราะว่าการยกเชือกเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ แต่ในทางกลับกันถ้าเราอยากจะโชว์เสียงสนูนะครับ เดินหนักๆนะครับ เดินหนักๆ เดินต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าเรานำเชือก เรานำว่าวที่ยกเชือกชันๆมาเล่นเนี่ย มันก็จะไม่ได้ตามความต้องการของเรานะครับ เรื่องของการปรับตั้งนะครับ ช่างว่าวเนี่ยปรับให้เราได้ระดับหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ส่วนเรื่องของการปรับหน้างานเนี่ยเป็นเรื่องของประสบการณ์นะครับ ว่าเราเนี่ยเล่นมานานพอไหมนะครับ มองอาการว่าวออกไหมนะครับ เพื่อที่จะปรับว่าวให้สู้กับลมในช่วงที่เราเล่นได้นะครับ